สวัสดีครับ ท่านประธานการประชุม ท่านผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนา นานาชาติที่เคารพทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและรู้สึกยินดีที่ได้รับเชิญให้มาร่วม งานประชุมนานาชาติในครั้งนี้ การประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมที่สำคัญเพราะว่า เป็นช่วงที่เรากำลังพิจารณาว่า หลังสถานการณ์โรคติดต่อที่เรียกว่าโควิด -19 แล้วเนี่ย เหตุการณ์บ้านเมืองสังคมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปอย่างนี้เนี่ย เราจะมีวิธีการหรือว่า กลยุทธ์อย่างไรในการที่จะบริหารจัดการ ให้มีประสิทธิภาพ แล้วก็ให้ยั่งยืนด้วย ผมหวังว่าท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน คงจะเห็นด้วยกับผมว่า โควิด -19 ได้ก่อให้เกิด ความสับสนความวุ่นวาย ความเดือดร้อน และเกิดปัญหาต่างๆหลายอย่างหลายประการ ทั้งเศรษฐกิจทั้งสังคมรวมทั้งการเมืองด้วย แต่อย่างไรก็ตาม ในปัญหาวิกฤต หรือปัญหาที่เราเกิดขึ้น อย่างที่กล่าวแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสต่างๆตามมาเหมือนกัน เพราะในปัญหาเหล่านั้นทำให้เราเกิดความคิด ทำให้เราเกิด วิธีคิดใหม่ๆทำให้เราสามารถที่จะใช้ หลักการ ใหม่ๆมาแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ผมคิดว่าหัวข้อที่จะให้ผมพูดวันนี้เนี่ย คงหมายถึงกลยุทธ์ หรือ ยุทธศาสตร์ หรือที่เรียกว่า strategy ในเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในฐานะที่เป็นอธิการบดี มหาวิทยาลัยเกริกและเป็นนายกสภามหาวิทยาลัยหลายแห่งในประเทศไทยเนี่ย ก็อยากจะพูดถึงเรื่องว่า กลยุทธ์ที่จะเกิดขึ้นหรือจะใช้ประโยชน์ได้หลังจากโควิด -19 แล้วเนี่ย น่าจะมีอะไรบ้าง หนึ่ง ผมคิดว่าเราคงต้องทบทวนการใช้ เทคโนโลยีข้อมูลข่าวสารที่เรียกว่า Information Technology มากขึ้น เริ่มตั้งแต่เรามีการเรียนการสอนที่เราเรียกว่า ออนไลน์ แต่ออนไลน์ก็มีเทคโนโลยีอะไรต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องมากมาย ซึ่งผมจะไม่ขยายความในวันนี้เพราะเราไม่ได้มีวัตถุประสงค์ที่จะมาเน้นเรื่องเทคโนโลยีที่จะใช้ เพื่อการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมความเข้าใจ ในบทเรียนต่างๆแต่ว่ามันมีความสำคัญ นะครับอันที่หนึ่งที่เรียกว่า information technology เราจะต้องสามารถใช้ ให้เป็นประโยชน์และให้มีประสิทธิภาพในการเรียนการสอนต่อไป ซึ่งถ้าหากเราได้ทบทวน เราได้ติดตาม ก็จะพบว่า วิชาการด้านนี้ เทคโนโลยีด้านนี้ มีมากมีหลากหลายมาก ซึ่งก็จะเป็นสิ่งท้าทายสำหรับ การบริหารจัดการยุคใหม่ นะครับ ประการที่สอง ผมคิดว่าเรื่องเกี่ยวกับ นวัตกรรมที่เรียกว่า innovation ก็สำคัญมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความคาดหมายจากประชาชน หลังโควิด -19 แล้วเนี่ยประชาชนจะคิดว่า มหาวิทยาลัยหรือสถาบันอุดมศึกษาควรจะคิดถึงเรื่องใหม่ๆที่จะทำให้ประชาชน อยู่ง่ายกินง่ายสะดวกสบาย แล้วสามารถทำงานได้อย่าง ปลอดภัย มีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้น innovation หรือนวัตกรรมจึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะเข้ามาเกี่ยวข้อง จะมาเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญในการที่จะทำให้การบริหารจัดการยั่งยืน ประการที่สามที่ผมนึกถึงว่ามีความสำคัญ ที่จะต้องนำมาใช้ ในการบริหารจัดการหลังโควิดก็คือคำว่าการผสมผสานวิชาต่างๆเข้าด้วยกัน บทเรียนจาก โรคโควิด -19 ทำให้เราเห็นว่า ใครจะอยู่ตัวใครตัวมันไม่ได้ จะต้องมีการผสมผสาน ร่วมมือกัน ที่เราเรียกกันว่า integration เพราะว่า วิชาใดวิชาหนึ่ง ก็จะไปไม่รอด นะครับต้องอาศัยวิชาอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อที่จะให้วิชาการ สาขานั้นๆเนี่ย มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลด้วยเพราะฉะนั้นการผสมผสานวิชาการต่างๆ หรือแม้แต่การบริหารจัดการ ที่เราจะต้องร่วมมือกันในฝ่ายต่างๆก็เป็นความสำคัญ นะครับ <coughs> และที่สำคัญอย่างหนึ่งที่จะต้องใช้ประโยชน์ ในการบริหารจัดการเนี่ย ใช้ให้เป็นประโยชน์ในการบริหารจัดการก็คือคำว่า คุณธรรม ระบบคุณธรรมต้องเอามาทบทวน ในขณะที่เรากำลังมีการเปลี่ยนแปลงทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแนวความคิด หรือประสบการณ์ใหม่ที่เกิดขึ้นหลังจากโควิด -19 แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเราต้องมาตั้งหลักที่คุณธรรม หลักคุณธรรมที่เราคิดถึง มักจะเกิดขึ้นและเกี่ยวข้องกับคำสอนในศาสนาต่างๆ ความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ ความเป็นคนดี คนมีศีลธรรม ความมีมารยาท ความอ่อนน้อมถ่อมตน หลายอย่างที่เกี่ยวข้องกันกับความหมายของคำว่า คุณธรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะต้องนำมาใช้ในองค์กรต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถาบันการศึกษาที่เราเรียกว่าอุดมศึกษานี่จำเป็นมาก เพราะความคาดหมายจากประชาชนหรือจากประเทศชาติ ก็อยากจะเห็นสถาบันอุดมศึกษา หรือครูบาอาจารย์ สามารถทำให้นักศึกษาทำให้นิสิตทำให้ลูกศิษย์ เป็นคนดีมีคุณธรรม เพราะในที่สุดความเป็นคนดีนั่นเองที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า และแก้ไขปัญหา ของประเทศชาติได้ และแน่นอนที่สุดครับผมคิดว่า กลยุทธ์อย่างหนึ่งที่เราจะต้องนำมาใช้ อย่างที่ผมพูดไว้แล้ว 4-5 ข้อ 3-4 ข้อที่ผ่านไปแล้วเนี่ย กลยุทธ์ที่สำคัญที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งเราคงพูดกันมานานพอสมควรแล้วล่ะแต่ตอนนี้ต้องทำมากขึ้นก็คือคำว่า ความร่วมมือระหว่างประเทศ ความหมายของคำว่าการบริหารจัดการที่ไม่มีพรมแดนที่เรียกว่า borderless เป็นเรื่องที่เราพูดกันแต่ตอนนี้ต้องทำมากขึ้น ความร่วมมือระหว่างประเทศจะต้องมีมากขึ้น ความสนใจในการที่จะ สนับสนุนประเทศต่างๆให้มีความเจริญก้าวหน้า แล้วก็พบความสำเร็จด้วยกัน เราจะไปโดดเดี่ยวก็ไม่ได้เพราะฉะนั้น ผมจึงขอสรุปว่า มหาวิทยาลัย หรือสถาบันอุดมศึกษา หลังโควิด -19 แล้วเนี่ย จะต้องเน้นอย่างน้อย 4-5 ข้อต่อไปนี้นะครับที่ผมพูดไว้แล้วขอสรุปว่า Information Technology ก็สำคัญ แล้วก็ Innovation ก็สำคัญ แต่ที่สำคัญก็คือว่าการผสมผสานที่เรียกว่า Integration ก็สำคัญมาก และ คุณธรรมที่เรียกว่า Integrity และสุดท้ายอันก็ที่ 5 ก็คือคำว่า ความร่วมมือระหว่างประเทศหรือที่เรียกว่า internationalization ก็ว่ากันไป แต่ผมคิดว่าทั้งหมดนี้เนี่ยคงจะมารวมอยู่ที่คำว่าการพัฒนาภาวะผู้นำการพัฒนาภาวะผู้นำเพราะในที่สุดแล้วเนี่ย ทุกอาชีพ ทุกกลุ่ม ทุกชุมชน ต้องการภาวะผู้นำ ต้องการบริหารจัดการ ที่มีภาวะผู้นำที่ดี ผมคิดว่าข้อความที่ผมพูดถึงว่าแนวโน้มที่จะเป็นไปในมหาวิทยาลัยต่างๆหรืออุดมศึกษาเนี่ย5ข้อที่พูดไปแล้วเนี่ย มันจะมารวมอยู่ที่ ภาวะผู้นำครับ แต่ในที่สุดถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวส่วนตัวนี่ผมคิดว่าภาวะผู้นำ ของคน ก็คงจะอยู่สัก3ข้อที่ผมเคยเรียกว่าเป็นบันได3ขั้น ว่าแต่ละคนนั้น ต้องพัฒนายังไง ที่จะไป บริหารจัดการ หลังโควิด -19 เนี่ยนะครับ อันที่หนึ่งก็คือ ต้องรู้จักชื่นชมยกย่องคนอื่น ค้นหาความดีงามคนอื่นให้ได้ นั่นคืออันที่หนึ่งสำหรับความเป็นผู้นำ นอกจากความเป็นคนเก่งคนดีในตัวเองแล้วจะต้องเป็นคนที่รู้จักชื่นชมยกย่องคนเก่งคนดี ที่มี อยู่ในหน่วยงานของเรา อยู่ในมหาวิทยาลัยของเรา อยู่ในชุมชนของเรา นั่นคือความหมายของคำว่า บันไดขั้นที่หนึ่ง ของคนเป็นผู้นำ บันไดขั้นที่สองสำหรับคนเป็นผู้นำในอนาคตนี่ ต้องมีความเคารพ ชื่นชม พอใจกับงานที่ตัวเองทำ ทำให้งานของตัวเองไม่ว่างานเล็กงานใหญ่ งานที่มีเงินมากเงินน้อย มีค่ามีความหมายมีความสำคัญ นะครับ ความรับผิดชอบแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผู้นำ หรือคนที่มีภาวะผู้นำ ต้องทำให้ปรากฏ เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดี นะครับ ความเป็นผู้นำ ที่รับผิดชอบต่องาน เป็นสิ่งที่มีตัวอย่างอยู่มากครับ แล้วแต่ว่าอยู่ที่ไหนมันอาจจะตำแหน่งเล็กๆตำแหน่งใหญ่ๆตำแหน่งมีเงินมากตำแหน่งมีเงินน้อยไม่สำคัญสำคัญว่าถ้ามีภาวะผู้นำ เขาจะให้เกียรติให้ความสำคัญ ในเรื่องเกี่ยวกับงานที่รับผิดชอบ บันไดขั้นที่3ที่ผมชอบพูดถึงก็คือคนที่มีภาวะผู้นำนั้น ต้องเป็นคนที่ รู้จัก เพิ่มค่าเพิ่มความหมายให้กับตัวเองในการทำความดี ในการทำเป็นประโยชน์ การที่คนจะเป็นผู้นำ และสามารถทำงานให้เป็นประโยชน์ต่อชุมชน ต่อหน่วยงานได้นั้น ต้องทำให้ตัวเองมีความพร้อม ที่จะช่วยคนอื่นได้ที่จะให้ประโยชน์กับคนอื่นได้ ตรงนี้ก็เข้าหลักอีกครับว่าต้องเตรียม คุณภาพคุณธรรม อย่างน้อยที่สุดถ้าเราเป็นชาวพุทธ เราก็คงจะนึกถึง พรหมวิหารสี่ครับ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา แต่จะทำอะไรให้มันเป็นปรากฏที่เป็นที่ยอมรับแก่ใครต่อใครว่าเราเป็นคนดีมีค่ามีความหมาย ก็ต้องตามด้วยคำว่าทาน ปิยวาจาสมานัตตา อัตถจริยา คือการให้ที่ไม่มีเงื่อนไข การช่วยคนอื่น ความจริงเรื่องนี้เนี่ยผมเคยได้ยินคนจีนที่สอนกันมาเป็นร้อยปีแล้วครับ สอนลูกสอนหลานว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามไปทำงานที่ไหนก็ตาม จงทำให้เขาดีขึ้นเถิด แล้วเราจะดีขึ้นเอง ความหมายนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าจะถือว่าเอามาใช้เป็นกลยุทธ์ ในการบริหารจัดการให้ยั่งยืนก็ยังได้ครับ แต่ที่ผมเป็นคนไทย เราเห็นคนไทยพูดกันมาก และด้วยความศรัทธาต่อ พระบรมราโชวาท ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็คือคำว่า ขาดทุนคือกำไร ยิ่งให้ยิ่งได้ นี่คือความหมายของคนที่จะมีภาวะผู้นำ ที่สามารถจะนำคนอื่นได้ดี ครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ผม รู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจที่ได้รับเชิญมาพูด เป็นคนแรก จะเรียกว่าเปิดงานการประชุมนานาชาติก็ได้ ผมก็นึกถึงของเก่าๆเหล่านี้เพื่อที่จะมาทบทวน ให้ท่านทั้งหลายลองไปคิดดู แต่หัวข้อที่ให้ผมมาเนี่ย เรียกว่า กลยุทธ์ หรือ strategy ผมก็คิดได้ ในเชิงปฏิบัติที่ผมเห็นผมรู้ และผมเชื่อว่าข้อความเหล่านี้ ยังมีความหมายและความสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลง ในเชิงการบริหารจัดการ เพราะฉะนั้นผมจึงอยากจะฝากข้อสังเกตเหล่านี้ไว้ เพื่อให้พวกเราลองไปถกกัน วิเคราะห์วิจารณ์กันต่อครับ ในโอกาสนี้ก็ ขอถือโอกาสขอบคุณ คณะครูบาอาจารย์และผู้นักวิชาการที่ได้ช่วยกันคิดช่วยกันทำให้เกิด การประชุมสัมมนานานาชาติในครั้งนี้ เป็นช่วงที่เหมาะสมเพราะว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของบ้านเมือง แล้วเราต้องมีการเตรียมความพร้อม เพื่อที่ให้มีการบริหารจัดการที่เหมาะสมกับอนาคต ที่เปลี่ยนไป ขอขอบคุณ สำหรับทุกฝ่ายและขออวยพรให้การประชุมสัมมนานานาชาติครั้งนี้ประสบความสำเร็จด้วยดีตามวัตถุประสงค์ทุกประการ ขอให้โชคดีทุกคนครับ ขอบคุณครับ